สวัสดีครับ ผมนายฉัตรชัยกรุณาครับ นักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ เจ็ด จังหวัดปทุมธานีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสอนสวรรค์วัฒนวงศ์ ชื่อเล่นน้ำขิงค่ะ เป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจารุวรรณหลักทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อไพลินค่ะ เป็นนักเรียนทุนมทสรุ่นที่ สิบสอง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายสุภกรทองดอนพุ่มครับ ชื่อเล่นชื่อฟิลครับ เป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ เก้า จังหวัดนครปฐมครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธัญรัตน์แป้นซื่อ นักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภูเก็ตค่ะ
และเรามีแขกรับเชิญที่ร่วมรายการทางวิดีโอคอลด้วยนะคะ ท่านแรกค่ะก็คือครูบี คุณวิชุดาจันโสมนะคะ ซึ่งวิดีโอคอลมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะครูบี
สวัสดีค่ะ นางสาววิชุดาจันโสมนะคะ นักเรียนทุนพระราชทานจังหวัดขอนแก่นรุ่นที่หนึ่งค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการครูโรงเรียนชุมแพชนูปถัมภ์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พี่หนิงถามหน่อยเป็นตัวแทน เพราะว่าเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นักเรียนทุนรุ่นที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นได้ข่าวทุนมทสได้ยังไงจากไหน
ตอนนั้นเอ่อมีหนังสือราชการใช่ไหมคะส่งเข้ามาที่โรงเรียน
ค่ะ
แล้วทางโรงเรียนอ่ะจะเป็นคนคัดเด็กเข้าไปค่ะให้ส่งเรื่องเข้าไปขอโดยที่โดยที่หนูก็ยังไม่รู้รายละเอียดว่าทุนมทสมีที่มาเป็นยังไง
อืม
ไม่ยังไม่รู้ถึงว่าการที่จะเข้ารับพระราชทานทุนเนี่ยต้องเข้าไปรับถึงกรุงเทพนะอย่างเงี้ยหนูคิดว่าน่าจะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่ให้มาให้เรามาใช้ในการศึกษาเราเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ก็เลยลองสมัครเข้าไปดูค่ะ
ค่ะ พอได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานแล้วรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม
ตกตกใจมากเลยค่ะเพราะว่าจากที่การคัดเลือกใช่ไหมคะเขาจะคัดจังหวัดละสองคนซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งคนและเด็กผู้ชายหนึ่งคนค่ะ
อืม
แล้วแล้วเราได้รับคัดเลือกให้ไปได้รับในจังหวัดละสองคนและรวมเด็กทั้งประเทศในตอนนั้นคือมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองคนมันเป็นโอกาสที่ไม่ได้มีให้ได้ง่ายๆค่ะ
ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งที่ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเลยใช่ไหมครูบี
ใช่ค่ะก็เอ่อคุณครูคุณครูมาแจ้งนะคะว่าเนี่ยเธอต้องไป รับทุนนะตอนแรกก็รับทุนไปรับที่ไหนคะต้องไปรับที่กรุงเทพตอนนั้นก็อยู่อยู่ขอนแก่นเป็นเด็กม
อืม
สี่ ยังยังไม่เคยที่จะไปกรุงเทพต้องไปกรุงเทพเราไปรับเวลารับก็คือ
อืม อืม อืม
รับรับพระราชทานเงินจากจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะคะ
โอ้โฮ
ก็คือมือ มือมือเด็กคนหนึ่งอะค่ะเกือบ เกือบจะถึงพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะคะ คือแบบตื้นตันใจมากตอนนั้น
ทุนมทสมันทำให้ชีวิตครูบีดีขึ้นหรือเปลี่ยนไปในแง่ไหนอย่างไรหลังจากนั้น
พอเราได้รับพระราชทานทุนใช่ไหมคะ มทสมันมันคือทุนของ พระมหากษัตริย์ หนูเริ่ม เราจะ ปฏิบัติตัวยังไง เราได้รับพระราชทานโอกาสจากพระองค์ท่านมาได้รับทุน เรา ได้รับทุนแต่เราจะไม่ได้รับอภิสิทธิ์เหนือเด็กคนอื่น
อืม
เราจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ได้รับพระราชทานโอกาส แล้วเราจะมีคำว่านักเรียนทุนเนี่ย แบกรับไว้ว่าเราจะประพฤติตัวยังไง
อืม
ตลอดระยะเวลาม สี่ ถึงม หก ตั้งใจเรียน เพื่อให้เราอยู่ในกรอบข้อกำหนดของการที่จะได้รับทุน
อืม อืม
จะไม่ให้ คนที่มองเห็นว่านักเรียนทุน ทำได้แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเป็นแรงผลักให้เราว่าเราต้องทำให้ดีนะตรงนี้ เรียนจบต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ฉันต้องมุ่งมั่น ที่จะเข้ารับราชการตามที่ฉันหวังไว้ฉันอยากที่เป็นครูฉันต้องไปสอบรับราชการบรรจุครูให้ได้เพื่อวันหนึ่งก็จะมีคนบอกเราว่าอ่ะนักเรียนทุนปฏิบัติตัวได้สมกับคำว่าที่เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน
อืม อืม ขอบคุณมากค่ะครูบีที่วันนี้เป็นตัวแทนนักเรียนทุนพระราชทานมทส มาบอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะครูบีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
และเรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เขารับราชการแล้วแต่ก็ได้ทุนไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะสัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลค่ะ น้องภูนะคะ พีรวิทย์แก้วดี สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายพิรวิทย์แก้วดีครับเป็นนักเรียนทุนมทสรุ่นที่หกจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ได้รับทุนต่อเนื่องเป็นทุนเฉลิมพระเกียรติรุ่นที่หนึ่งครับปัจจุบันก็กำลังรับราชการเป็นเศรษฐกรปฏิบัติการอยู่ที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังครับ
อืม อื เวลาเราได้รับทุนมทสเนี่ยคือรุ่นที่หกใช่ไหมภูเราก็เรียนต่อเนื่องไปเลยจนกระทั่งจบปตรีจบปตรีแล้วก็รับราชการก่อนแล้วก็สอบต่อปโทอย่างนั้นเลยเหรอคะภูขั้นตอนมันเป็นยังไง
ใช่ คือตอนเริ่มต้นก็คือผมจะได้รับทุนมทสซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่มปลายจนจบปริญญาตรีครับก็คือในช่วงแรกจะไม่มีแผนในการเรียนต่อปริญญาโทเลยเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่ทุนจะครอบคลุมท้ายสิ้นสุดที่ปริญญาตรีครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเหมือนทางทุนได้เปิดโอกาสให้มีการสมัครเข้ารับทุนเฉลิมพระเกียรติเพื่อเรียนต่อในระดับปริญญาโทซึ่งปริญญาโทซึ่งตัวผมเองอยู่ในรุ่นที่หกเป็นรุ่นแรกที่มีทุนนี้เกิดขึ้นมา
อืม อืม
ใช่ครับแล้วซึ่งผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะได้ไปศึกษาต่อไปเพิ่มองค์ความรู้ให้กับตัวเองแล้วก็กลับไปพัฒนาในส่วนงานที่เรากำลังปฏิบัติงานอยู่ดังนั้นก็เลย ลองสมัครดูแล้วก็พอได้มาก็เลย ได้เข้าไปทำงานที่กระทรวงการคลังเป็นระยะเวลาประมาณสองปีครับแล้วก็มาเรียนต่อในระดับปริญญาโท ตอนนี้ก็คือนั่งอยู่ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยแล้วครับอยู่ที่ Australian National University ครับ
<laughs> อืม
ส่วนของในเรื่องของการเรียนที่นี่ค่อนข้างที่จะ เน้นหนัก เป็นพิเศษมากกว่าที่เคยเรียนจากระดับปริญญาตรีมาครับซึ่งมองว่าอาจจะเป็นผลดีในอนาคตในการทำงานเอาการเอาไปปรับใช้ในการทำงานแล้วก็คาดว่าการมาเรียนต่อต่างประเทศก็น่าจะ เจอสิ่งเดียวกันก็คือในเรื่องของภาษาครับที่ต้องมีการปรับตัวแล้วโดยเฉพาะในออสเตรเลียเขาก็จะมี accent ของเขาซึ่งเราก็ต้อง
อืมอืม
ค่อนข้างทำความเข้าใจในระดับหนึ่ง
ภูรู้สึกยังไงกับการที่เป็นนักเรียนทุนพระราชทานในหลวงแบบเนี้ย
คือต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการเราต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นนะครับก็คือ
อืม
ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการเรียนเราจำเป็นต้องรักษาเกรดให้ดีเพื่อที่จะรักษาสถานะ
อืม
นักเรียนทุนของเราไว้
อืม
รวมถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเราเราเราเหมือนเราต้องพึงระลึกอยู่เสมอครับว่าเราเป็นใครและเราอยู่ในจุดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
อืม
ผมจะได้รับคำเอ่อแนะนำจากทางทุนมาโดยเสมอครับว่าให้อ่อนน้อมถ่อมตัวตลอดเวลาเอ่อไม่เราไม่ได้มี
อืม
privilege ต่างจากคนอื่นเราเป็นเหมือนกับเราได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นมากกว่าและสุดท้ายเราก็ควรที่จะส่งต่อโอกาสนั้นให้กับคนอื่นต่อไปเมื่อเราสามารถทำได้ครับรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมากๆเนื่องจาก
อืม อืม
คือ ทุนการศึกษานี้เป็นทุนการศึกษาที่เปลี่ยนชีวิตเด็กคนหนึ่งจริงๆให้พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลย
อืม อืม
คือ คนที่ไม่เคย คิดที่จะได้ศึกษาต่อมาถึงในระดับนี้ก็คือได้ศึกษาต่อแล้วก็
อืม
สามารถคือผมมองว่าทุนนี้มันเป็นทุนที่สร้างเอ่อบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับตลาดแรงงานของประเทศนะครับแล้วก็คิดว่าท้ายที่สุดผลผลที่จะออกมาก็คือจะส่งผลต่อภาพรวมการเติบโตของประเทศครับ
อืม ค่ะขอบคุณมากนะคะภูที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสวัสดีค่ะภู
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>